ก็สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ Nell Foot Sell Froy คลิปนี้ครับ ผมก็จะพามาประกอบ Xbox นะครับสำหรับ น้องๆนะครับ ที่เพิ่งได้เครื่องมาครับ แต่ประกอบเล่นเองไม่เป็นนะครับ ขอบอกเลยนะว่าคลิปนี้ผมทำเพื่อเด็กจริงๆ ทำเพื่อ มีคนดูขอมานะครับ ถ้าใครที่ประกอบไปแล้วก็ ออกคลิปไปเลยนะครับทำมาเพื่อเด็กๆจริงๆคลิปนี้เด็กๆที่ประกอบเครื่องให้เป็นอะไรเงี้ย ซื้อเครื่องมาเนี่ยวางแต่เครื่องเนี้ยเฮ้อจะเปิดยังไงอ่ะต้องใส่สายอะไรมั่งโอเคก็เลยเกิดคลิปนี้ขึ้นมามีคนดูขอมาก็ ผมว่าจะทำตั้งแต่เมื่อวานนะแต่เมื่อวานไม่ค่อยว่างครับ มาวันนี้ว่างก็เลยทำนะครับ ก็เริ่มจาก เอาจอยวางที่อื่นก่อนทีนี้ <laughs> อะไรวะแล้วจอยวางตรงนี้ใหม่โอเคครับสำหรับน้องคนไหนที่เล่น RGH นะครับใส่แฟลชไดรฟ์ไปก่อนเอ้ยไม่ใช่ใส่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เนี่ยใส่ฮาร์ดดิสก์ไปก่อนก็ได้เนี่ย ใส่ฮาร์ดดิสก์ไปก่อนครับเนี่ยเอาสมมตินี่คือฮาร์ดดิสก์นะ นี่ครับใส่ฮาร์ดดิสก์ไปก่อนนะ ใส่ไปก่อนข้างหลังอ่ะ มันเป็นบางเครื่องนะครับรุ่น Super Slim มันจะมี USB อยู่ข้างหลังนะครับ ถ้าของน้องรุ่น Jasper รุ่นอะไรรุ่นขาวๆอ่ะ นั่นแหละอาจจะไม่มีนะครับอาจจะไม่มีUSB ข้างหลังนะครับก็ไม่เป็นไรก็มาเสียบข้างหน้าได้นะครับตรงนี้นะดูดี จะมีช่องเหมือนกันนะ ประมาณนั้น สำหรับใครเล่น RGH นะใส่ฮาร์ดดิสก์ไปก่อนก็ได้โอเค แล้วอันต่อไป เขาแถมมาให้ก็ดีนะครับถ้าซื้อมาแล้วเขาแถมมาให้ก็ดี เป็นสิ่งที่อาจจะทำให้ Xbox ทำภาพสวยได้ดีมาก เล่นเกมภาพสวยดีมากก็คือสาย HDMI ครับมานี่นะ นี่นะครับเสียบไป โอเคครับผมก็จะลื้อมาแล้วประกอบโชว์แต่ว่า ขี้เกียจลื้อมากนะก็เอาสายไปที่เดิมมาแหละแต่ว่า จะมาประกอบให้ดูแล้วโอเคนะครับ วันนี้นะ น้องเสียบแล้วโอเค อันต่อไปสำคัญมากสาย power แล้วแต่รุ่นอะ ที่มันเป็นปลั๊กอะที่มันจะมีปลั๊กอะสายระยงระยางมาก <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราตัดคลิปก่อนนะเดี๋ยวผมขอเอาสายออกมาก่อน สายแม่งระยงระยางเลย <laughs> ครับอันต่อไปครับนั่นคือสาย power supply ฮะหรือเป็นสายแบบหม้อแปลงกระดูกหมา <laughs> หลายคนอาจจะเรียกว่ากระดูกหมาถ้าเป็นรุ่นของเหมือนผมนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ หรือคนเขาอาจจะเรียกสั้นๆว่าอะแดปเตอร์นั่นเองครับแต่ผมว่าอะแดปเตอร์มัน เหมาะกับไปเรียกที่ชาร์จโทรศัพท์มากกว่า ผมขอเรียกว่า power supply นะสาย AC power supply ของ Xbox นะถ้าเป็น Super Slim หัวเสียบจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น Jasper นะครับ เท่าที่ผมจำได้ผมเคยใช้ มันจะเป็นแบบ3ช่องวะ ที่เสียบมันจะเป็นแบบ หัวขีดๆ3ช่องอ่ะ นะครับ ก็ เสียบไปฮะกับรูด้านขวานะครับ ทุกรุ่นอาจจะอยู่ทางด้านขวามั้งนะเท่าที่ผมรู้ โอเค เสียบไปก่อนนะ แบบใครที่ซื้อมาใหม่นะครับ มันอาจจะมาแบบนี้นะ เดี๋ยวเรา แล้วเขาจะมีปลั๊กอันนี้มาอีกที เดี๋ยวผมให้ใส่อีกที นี่นะครับ ก็ใส่ไป โอเค ช่องอยู่นี่ ด้านขวาฮะ ผมว่าน่าจะด้านขวาทุกรุ่นนะ มันไม่มีรุ่นไหนมันอยู่ด้านซ้ายหรอก นะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่ารุ่นไหนมั่ง ผมก็ไม่ได้ใช้ทุกรุ่นหรอกนะ เต็มที่ผมก็ใช้สองรุ่นนะครับ ก่อนที่มาใช้รุ่นนี้ผมใช้ Jasper มาก่อน แล้ว Jasper พัง <laughs> ก็เลยมาใช้รุ่นนี้แทน ข้อดีคือ USB เยอะมาก สามารถใช้ได้ทุกช่องเลยทีเดียว รุ่นนี้นะ ข้อเสียคือ <laughs> เครื่องร้อนเร็ว นะครับ เมนบอร์ดอาจจะไม่ทนเท่า Jasper นะครับรุ่นนี้ เล่นเกมได้ไม่นานเท่าไหร่ เครื่องร้อนนะครับรุ่นนี้ โอเคครับ เมื่อเราเสียบไปแล้วนะครับ อันนี้นะ เสียบไปด้านขวา โอเค คือดูต้องดูช่องอะถ้าช่องมันเป๊ะก็ได้ มาครับ อันต่อไปนะครับ ถ้าใครซื้อมาแล้วเขาไม่แถมไม่นี่ให้ก็แปลกอะ ผมว่าแปลก นะครับ อันต่อไปก็คือนี่ครับ นี่นะครับ สายต่อไปที่เขาจะให้มาใช่ป่ะล่ะ เนี่ยอยู่นี่ อันต่อไป นี่นะครับ ดูดีๆหัวเดียวกัน นี่เห็นไหม เขาเรียกว่าสายพ่วงปลั๊ก <laughs> พ่วงปลั๊กมาไอตัวนี้ power supply นี่นะครับ หัวเสียบทำไมมันมีสองวะ อะไรอย่างเงี้ยหลายคนอาจจะงง หลายคนอาจจะงง แต่พอมาดูนี้ เฮ้ย มีสามวะ อันนี้ผมก็ไม่รู้กันนะครับ แต่ที่รู้มันเสียบได้แล้วนะ ผมว่าเขาน่า <laughs> จะทำมาเกิน ไอ้ตรงกลางนี่ เหมือนจะเป็นสายดินหรือเปล่า แต่ผมส่องกี่ครั้งมันก็มีสองอันว่ะ <laughs> ที่เสียบมันมีสองอันจริงๆอ๋อ ไม่ได้อาจหลายคนอาจจะงงก็ได้นะ เฮ้ย มันเสียบด้วยกันได้เหรอวะ มันเสียบด้วยกันได้นะครับ ถ้าข้องใจก็ไปซื้อใหม่ครับ <laughs> อาจจะตรงก็ได้ แต่นี่ของผมนี่เขาแถมมากับเครื่องว่ะ แล้วก็เสียบไป สมมติ เสียบ เอามันคงเสียบมือเดียวไม่ได้หรอ โอเค เราจะใช้เลนส์มาโคร ถ่ายแล้วเสียบเพื่อความเป็น 3D <laughs> อะไรกูเนี่ย รับชมแบบ 3D ไง นี่ รับชมแบบ VR ฮะ เห็นที่ฝุ่นด้วยฮะ นี่เราใช้เลนส์มาโครถ่ายฮะ มา ใส่ไว้ให้แน่น อย่าหลวมเด็ดขาดนะ อันตรายนะ ไฟช็อต หม้อแปลงระเบิดได้เลยนะ หรือไม่อาจจะไหม้ หรือไม่ก็อาจจะทำงานผิดพลาด เสียบให้แน่นนะ อย่าเสียบแบบมักง่ายนะ อันนี้คือสำคัญมาก ไอ้พวกของเกี่ยวกับไฟเนี่ยนะครับ อันนี้ขอเตือนนะ เพราะผมก็ทำงานช่างด้วยนะ เล่นเกมด้วยทำงานด้วยนะครับ เรื่องไฟเนี่ยต้อง อย่ามักง่ายนะ จากที่จะเล่นเกมแบบสุขสบายจะอาจจะกลายเป็นหัวร้อนได้ <laughs> ก็คือเครื่องดับเองอาจจะเป็นที่ไอ้นี่ก็ได้นะเนี่ยอันเนี้ย โอเค คราวนี้เราก็ไปวางตรงไหนก็ได้ ที่มัน ปลอดโปร่งนะครับ แต่โต๊ะผมมันมีแค่นี้จริงๆ ก็ไม่รู้กันว่าจะวางไงให้มันปลอดโปร่ง อย่าไปวางทับกระดาษนะครับ กระดาษไหมไม่รู้นะ เพราะว่ามันร้อนมากไอ้อะแดปเตอร์เนี่ยเห็นไหมอันนี้ผมก็ปลอดโปร่งที่สุดที่ผมได้ ไว้ก็ใกล้กำแพงแม่งเลยนะครับ ทุกมันร้อนก็ร้อนระเหยกำแพงไป ระเหยกำแพงเป็นไงวะเฮีย โอเคครับเราก็เสียบปลั๊กไป อันนี้ผมจะจำลองเลยนะว่า แบบสอนด้วยจำลองไปด้วยโอเค เสียบปลั๊กไปโอเค นี่ ให้ไฟขึ้น สำหรับมือใหม่จริงๆอ่ะคลิปนี้นะ ใครที่ต่อเป็นอยู่แล้ว อยากดูชอบดูอะไรแบบนี้ ก็ดูได้นะครับฝากกดไลค์ได้ยิ่งดี โอเคครับ เสียบให้มันไฟนี้ขึ้นโอเค ตอนนั้นก็ เฮ้ย แมวมาเหยียบเครื่องฮะรอยตีนแมวเมื่อกี้ <laughs> เพิ่งจะสังเกตเหรอ ผมเล่นเกม ถ้าเล่นเกมแล้วเล่นเกมอะไรที่แบบหนักหน่วงหนักหน่วงหน่อยแบบฆ่าเวลา100 ชั่วโมงอะไรเงี้ย อย่างเกมพวกแต่งตัวละครเยอะๆอะไรเงี้ย แล้วถ้ากลัวเซฟหายเนี่ย ไม่แนะนำให้ ใส่เซฟในเครื่องนะครับ ให้เซฟในฮาร์ดดิสก์ดีกว่า ถ้าจะเล่นเกมแล้วกลัวเซฟหายนะสำหรับใครที่เล่นเกมพวก แต่งตัวอะไรอย่างเงี้ย บางทีนะเว้ย ถ้าเซฟในเครื่องอ่ะ เซฟจะหายเว้ย เซฟจะเสีย อันนี้เป็นหลายเกมมากนะ Xbox อันนี้ผมขอแนะนำนะครับ เซฟในนี้ หรือเซฟในแฟลชไดรฟ์ก็ได้ แฟลชไดรฟ์คอม หรือแฟลชไดรฟ์ Xbox ก็แล้วแต่ ของผมนี่ก็เล่นนะครับ เกมอะไรที่มันแบบฆ่าเวลา หรือกินเซฟเยอะๆ แล้วไม่อยากให้เซฟเนี้ยหายก็เกมมวยปล้ำนะครับ แบบ นอกจากเกมมวยปล้ำก็มีหลายเกมอะที่มันสามารถสร้างตัวละครได้อะแบบชอบสร้างอะเล่น Minecraft อะไรเงี้ย เล่น Minecraft เราสร้างบ้านเยอะๆ กลัวเซฟหายเว้ย เราก็สร้างมาซะแบบหลายเดือนอะไรเงี้ย อย่างเกมมวยปล้ำเงี้ยผมสร้างตัวละครมาเนี่ย บางตัวก็เป็นเกือบเป็นอาทิตย์ นะครับ สร้างมาแบบเยอะๆ กว่าจะได้เป็น10ตัวก็เป็นเดือนนี่ครับ เซฟในแฟลชไดรฟ์เอา เซฟจะไม่เสียนะครับ ถ้าเซฟในเครื่องเซฟเสียมาแล้ว ผมยังเซ็งอยู่เลย เกมมวยปล้ำไอ้ 2K17 อ่ะ โอ้โห เซฟเสีย โอเค แล้วเปิดทีวีแค่นี้แหละ ใครที่กลัว save เสีย แนะนำให้ save แยกนะครับ ผมตั้งแต่ผมทำมาไม่เคย save ไม่เคยเสีย เพราะว่า save มันอยู่ในแฟลชไดรฟ์นะครับ ถ้า save ในเครื่องอะ save อาจจะเสียได้ อันนี้ผมไม่รู้ว่าเพราะอะไร นะครับ หรือมันมีเป็นความจำกัดของเครื่องก็ไม่รู้ โอเคครับ เมื่อ เสียบปลั๊กอะไรเรียบร้อยแล้วก็เปิดเครื่องครับ ถ้าของคุณเป็น Jasper หรือ Slim ที่มันเป็นปุ่มกดก็กดไป หรือเปิดด้วยจอยก็ได้นะครับ อันนี้ผมไม่รู้จะแนะนำอะไรดี จะเปิดด้วยจอยหรือจะเปิดด้วยการกดปุ่มก็แล้วแต่ แต่ผมขอกดปุ่มแล้ว แต่นี่มันไม่ใช่ปุ่มเลยมันเป็นสัมผัส แค่นิ้วแตะมันก็ขึ้นแล้ว โอเควางเอาจอยวางไกลๆนะ นี่ก็รอฮะ แค่นี้แหละ เครื่องมันเปิดได้อยู่แล้วมั้ง โอเค เราก็ ไม่ต้องสอนแล้วมั้ง <laughs> มันน่าจะได้แล้วล่ะผมว่า หลายคนอยากให้ผมทำไงคลิปนี้ แต่ผมว่ามันไม่น่าจะมีนะคลิปแบบนี้ มันเป็นคลิปอะไรที่แบบออกแนวเด็กน้อย <laughs> สอนเยอะไปเปล่า ก็ทำโอเค เครื่องเปิดแล้ว แค่นี้แหละครับ ก็ประกอบไม่ยาก หรือ บางรุ่นน่ะ บางรุ่นเขาอาจจะไม่แถม HDMI มาไง สมมติถ้าน้องไม่มี HDMI ใช่ป่ะ เนี่ย ไอสายเนี่ย มันเป็นสายภาพ เนี่ย สายภาพที่ใช้อันนี้ไง HDMI ใช่ไหม แต่มันจะมีรุ่นของน้องบางทีเขาอาจจะไม่แถมมาให้ อาจจะเป็นสายแจ็คใช่ป่ะล่ะ ก็เอาหัวที่เอาหัวตรงข้ามของสายแจ็คมันจะเป็นหัวแบบใหญ่ๆอ่ะ เนี่ย เอามาเสียบตรงนี้ฮะ เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยบน HDMI เนี่ยเห็นไหมก็ได้นะครับ แล้วก็เสียบแจ็คเข้าทีวีนี่แหละ ก็ว่าจะสอนให้ละเอียดกว่านี้ ก็จะเสียบแบบสอนเสียบสายแจ็คอะไรเงี้ย ถ้าเป็นสายแจ็ค ก็ลองดูฮะ ลองเสียบเสียบเล่นๆดู นะครับ มันอาจจะมีถูกอ่ะ มีถูกมีผิดได้ แต่ยังไงก็ได้เล่นอยู่ดีนะครับ ก็แค่นี้แหละครับ มันก็ประกอบไม่ยากนะ <laughs> บางทีหลายคนอาจจะสับสนตรงอะแดปเตอร์ว่ามันสายมันไม่เหมือนกันวะ หัวเสียบมันไม่เหมือนกัน นะครับ ใครที่เล่นเกมแบบแล้วอยากให้ save มันอยู่นานๆ ไม่อยากเสีย ไม่อยากสร้างอะไรใหม่ๆ <laughs> สร้างตัวละครใหม่ สร้างเมืองใหม่ก็ใส่แฟลชไดรฟ์ไป สมมติเนี่ยแบบเนี้ย ใส่ไปสมมติ ก็จบแล้วนะครับคลิปนี้นะครับ ก็จบแค่นี้ก็ ว่าจะทำแป๊บเดียวนะ แต่ว่าก็นาน <laughs> โอ้ย ก็แค่นี้แหละนะครับ อันนี้คือผมเป็น RGH นะเลยขึ้นหน้านี้ ถ้าของน้องมันเป็นแบบระบบแบบเล่นแท้ปกติอะไรอย่างเงี้ย ระบบปกติ ก็อาจจะเป็นอีกหน้าหนึ่งนะครับ แต่ก็เล่นได้อยู่ดี ถ้าซูจะเล่นแผ่นก็กด กดที่อีตรงนี้มันจะมีปุ่มนะครับ ทุกรุ่นอาจจะมีปุ่ม หรือไม่ก็กดตรงนี้ นะครับ ต่อให้เป็นหน้าหลักแบบปกติมันก็มีนามว่า Open Play ดีกดมาแผ่นไม่มา ใส่แผ่นไปปุ๊บ กดด้วยจอยฮะ จะดีสุดมั้ง สมมติแค่นี้แหละ <laughs> สาธิตได้แบบมักง่าย <laughs> แต่ผมก็ไม่รู้จะเอาแผ่นอะไรใส่นะ เพราะว่ามันก็มีแผ่นเดียวนะ แต่ผมขี้เกียจแกะโอเค ก็เดี๋ยวเจอกันนะครับ ก็ จบแค่นี้นะครับสำหรับการสอน <laughs> ยังงงอยู่ว่าทำคลิปนี้เพื่ออะไร การสอนประกอบนะ ก็ทำจะขำๆเล่นๆกันไป ก็ถือว่าเป็นความรู้สาระกันไปนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็ถือว่า ทำตามคำขอแล้วนะครับคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะน้องได้ดูนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด แชร์กดติดตามด้วยนะ สวัสดีครับ